คุณชันวิทย์ครับภารกิจของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ญี่ปุ่นในวันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยนะครับเพราะว่ามีกำหนดการทุกๆชั่วโมงก็ว่าได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับภารกิจแรกนั้นได้พบปะกับนายชินโซอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันเป็นกรรมการบริหารพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า LDP ที่ห้องพักของพันตำรวจโททักษิณครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ถามถึงสารทุกข์สุขดิบของนายจุนอิชิโร่โคอิซุมิอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งเคยเคียงบ่าเคียงไหล่บนเวทีระหว่างประเทศด้วยกันในยุคที่ทั้งสองคนดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศขณะเดียวกันก็แสดงความชื่นชมไปถึงนายชินจิโร่โคอิซุมิลูกชายของนายจุนอิชิโร่ที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่แทนพ่อในพรรค LDP ซึ่งปัจจุบันเป็นพรรคฝ่ายค้าน นายอาเบะยังได้แสดงความยินดีต่อพันตำรวจโททักษิณในฐานะที่เป็นพี่ชายที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนำพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย วันนี้เป็นวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยได้พบปะกับสื่อมวลชนหลายแขนงทั้งของญี่ปุ่นแล้วก็นานาชาตินะครับโดยทางคุณทักษิณได้บอกว่าการเดินทางมาญี่ปุ่นในครั้งนี้เพราะต้องการไปลงพื้นที่ประสบภัยสึนามิหลังจากที่คนญี่ปุ่นเคยช่วยเหลือประเทศไทยในปี 2547 และต้องการที่จะช่วยเหลือในฐานะประชาชนชาวโลกคนหนึ่งและบอกได้ว่าจะเสนอให้รัฐบาลชุดใหม่นั้นออกวีซ่าให้คนญี่ปุ่นสามารถไปพำนักในประเทศไทยได้ยาวนานมากขึ้น พันตำรวจโททักษิณได้ตอบทุกคำถามของสำนักข่าวต่างประเทศโดยเรียกร้องให้คนไทยทุกคนเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการปรองดองซึ่งขณะนี้มีหน้าที่ของคณะกรรมการคอป.ในการเดินหน้าค้นหาความจริงอยู่แล้ว อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550 เป็นสิ่งจำเป็นเพราะถือว่าเป็นผลิตผลจากรัฐประหารดังนั้นการแก้รัฐธรรมนูญควรจะต้องผ่านการร่างโดยประชาชนเพื่อประชาชนเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี 2540 พันตำรวจโททักษิณยืนยันว่าหลังจากถูกตัดสิทธิทางการเมืองไม่ได้มีส่วนร่วมทางการเมืองใดๆเพียงแต่เป็นคนช่วยคิดเมื่อทางพรรคร้องขอจึงเป็นที่มาของสโลแกนที่ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ นอกจากนี้ยังกล่าวว่าสนิทกับคุณยิ่งลักษณ์ในฐานะน้องสาวคนเล็กที่แม้จะมีอายุห่างกันถึง 18 ปีแต่ก็เอ็นดูราวกับเป็นลูกสาวคนหนึ่งก็ว่าได้แต่ว่าการตัดสินใจในการบริหารบ้านเมืองทั้งหมดคุณยิ่งลักษณ์เป็นผู้ดำเนินการเองสิ่งที่ประเทศไทยต้องเร่งทำก็คือการปฏิรูประบบกฎหมายและการใช้กฎหมายอย่างเป็นนิติธรรมขณะเดียวกันก็พบว่ามาตรา 112 ที่หลายคนมองว่าเป็นปัญหานั้นพันตำรวจโททักษิณยืนยันว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาแต่ช่วง 5 ปีที่ผ่านมามีการใช้มาตรา 112 ด้วยเหตุผลทางการเมือง พันตำรวจโททักษิณยืนยันด้วยว่าไม่เคยพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ประเทศบรูไนตามที่เป็นข่าวและบอกด้วยว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมามีข่าวลืออยู่มากมายบนหน้าสื่อมวลชนไทยทำให้คนไทยสับสน ทั้งนี้วันเกิดพลเอกเปรมตุลสุรานนท์ประธานองคมนตรีใกล้เข้ามาแล้วจึงอยากจะขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงถ้าเป็นไปได้อยากจะเข้าไปอวยพรด้วยตนเองแต่ว่ายังคงเป็นไปไม่ได้ การแสดงปาฐกถาที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนะครับทั้งจากภาคธุรกิจและสื่อมวลชนนั่นก็คือการแสดงปาฐกถาที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำกรุงโตเกียวที่หัวข้อที่ชื่อว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยหรือว่า Thailand Democracy ซึ่งทางพันตำรวจโททักษิณได้กล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ประเทศที่เป็นประเทศสมัยใหม่จำเป็นต้องมี 4 เสาหลักในการผลักดันประเทศก็คือ 1. ประชาธิปไตย 2. เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น 3. กฎหมายที่เป็นนิติธรรม แล้วก็ 4 ก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ ดี
By the committee appointed by the
พันตำรวจโททักษิณกล่าวว่าประเทศไทย ต้องมีการ
all the committee consists of my political
ปฏิรูปและการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล
This is totally
ไม่ใช่ใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของพวกพ้องโดยกล่าวว่าคดีที่ตัวเขาต้องติดคุกนั้นก็มาจากการดำเนินการของคณะรัฐประหารที่หวังจะบีบให้ตัวเขาอยู่นอกประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรม
Enforcing the law.
อดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าหลังจากถูกโค่นอำนาจแล้วไม่มีความใฝ่ฝันจะกลับไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเพราะขณะนี้อายุ 62 ปีแล้วเป็นยุคของน้องสาวคนรุ่นใหม่ที่มีอายุน้อยกว่าถึง 18 ปีที่จะบริหารประเทศ
Presented as a Freemason.
I'm very sportsmanship. When it's over, it's over. Don't worry about me. It means that when I am out, I'm finished. I don't want to fight back as a prime minister. But don't bully me politically. If you were to bully me politically, I have to fight back politically.
พันตำรวจโททักษิณได้กล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ดังนั้นประเทศจะต้องมี 4 เสาหลักที่สำคัญก็คือ 1. การมีประชาธิปไตยที่ทุกเสียงของทุกคนได้รับการยอมรับ 2. กฎหมายที่ต้องเปี่ยมด้วยความเป็นนิติธรรม 3. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และ 4. การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดี ทั้งนี้ได้กล่าวว่าประเทศไทยหมดสมัยแล้วที่จะเป็นประเทศที่มีค่าแรงถูกอยากเห็นคนไทยมีรายได้ที่สูงขึ้น การขึ้นค่าแรง 300 บาทอาจทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นในระยะสั้น แต่ในระยะยาวการเติบโตทางเศรษฐกิจจะดีขึ้น เพราะรัฐบาลจะสนับสนุนการลงทุนเมกะโปรเจกต์ การลดภาษีนิติบุคคล ซึ่งทุกภาคส่วนล้วนแล้วแต่จะได้ประโยชน์
My name is
พันตำรวจโททักษิณได้ใช้เวทีนี้ชี้แจงเรื่องการเดินทางมาเยือนญี่ปุ่นว่าการออกวีซ่านั้นเป็นวิจารณญาณของแต่ละประเทศ
You said that rule of law
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการร้องขอของรัฐบาลไทยทั้งนี้รัฐบาลชุดที่ผ่านมาพยายามประสานงานกับตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเพื่อสกัดกั้นการเดินทางแต่ได้รับการปฏิเสธเพราะเห็นว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองขณะที่หลายประเทศยังยินดีต้อนรับอยู่
we can criticize. However, government
ดังนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่รัฐบาลญี่ปุ่นได้เพียงสอบถามทางการไทยว่ายังห้ามพันตำรวจโททักษิณเดินทางอยู่หรือไม่เท่านั้น
All the committee consists of my
อดีตนายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าจะไม่เดินทางกลับประเทศไทย หากกลับไปแล้วจะทำให้ประเทศชาติวุ่นวาย แต่ยินดีกลับไปทันทีถ้ากลับไปแล้วสามารถทำทุกอย่างเดินหน้าไปได้ด้วยดี
Unlike many others, it seems to have increasing political and social tensions.
But anyway, I don't think I will go back if I were to be part of the problems. Definitely, I will go back if I'm not be part of the problems. And I will willing to go back urgently if it were to be that I will be part of the solution. Thank you very much.
ส่วนในช่วงบ่ายมีนักธุรกิจญี่ปุ่น2รายมอบเงินบริจาคให้กับพันตำรวจโททักษิณเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวและสึนามิทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น คุณชาญวิทย์ครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรยังคงอยู่ในญี่ปุ่นอีกหลายวันด้วยกันนะครับโดยในช่วงค่ำวันนี้จะเดินทางไปปาฐกถาเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจซึ่งจัดโดยสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนจีนและก็ญี่ปุ่นซึ่งคาดว่าจะมีการผลักดันเรื่องของ OTOP นะครับนอกจากนี้ยังมีกำหนดการที่จะพบกับทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสมาชิกจากทั้งพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลของรัฐบาลญี่ปุ่นก่อนเดินทางลงพื้นที่เมืองเซนไดเพื่อดูพื้นที่ประสบภัยสึนามิในวันพฤหัสบดีครับซึ่งทางทีมข่าว Voice TV จะติดตามรายงานให้ทราบเป็นระยะต่อไปครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณธีรัตน์รัตนเสวีนะครับรายงานสดมาจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งภารกิจของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นนอกจากจะมีการปาฐกถาแล้วก็ยังจะลงพื้นที่นะครับไปสำรวจความเสียหายกับพื้นที่ที่เคยประสบภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นสึนามิและแผ่นดินไหวตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือนะครับนอกจากเซนไดแล้วก็จะมีไปที่เคเซนุมะนะครับแล้วก็ที่มิยางิด้วยแล้วก็ในขณะที่เดินทางไปก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับในแต่ละเมืองคอยที่จะออกมาต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูลที่จำเป็นนะครับในการช่วยเหลือต่อไป